จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ FC ค่ะ ตอนนี้อาการคุณยายก็ค่อยยังชั่วแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะได้นอนพักผ่อนค่ะ
มา
น้องถุงเงินก็จะได้อาบน้ำ
มาลงมา
พักผ่อนค่ะ อาบน้ำตอนเย็นนะคะ
โน่
โอ้นอนให้คุณตาอาบน้ำให้เลยค่ะ
ไม่บอกเลย ไม่บอกเลย
ไม่ได้บอกเลยนอนเองเลยค่ะ รู้หน้าที่เลยค่ะ น้องถุงเงินรู้หน้าที่เลย อาบเสร็จยังลูกกินน้ำยัง อากาศครึ้มๆนะคะแม่ๆค่ะ
เฮิร์ด
เมื่อตอน
ถอย
บ่ายสองบ่ายสามก็ฝนตกค่ะ
จะไปขึ้นรถไหมมา มา น้ำไม่ไหลเอาละโอ้ยไม่ไหลเพราะอะไร
สายพับเหรอ
โอ้ยเอาละ ก็วันนี้เราก็ มาทำเสร็จแล้วครับอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็ เตรียมหญ้าเตรียมอะไรให้น้องถุงเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กินอาบน้ำเรียบร้อยเลยนะครับผมอาบน้ำอย่าง เรียบร้อยแล้วเย็นนี้ ครับผมอาบน้ำเรียบร้อยแล้ววันนี้ ดูรูปหล่อทานหญ้า ครับผม วันนี้เราไม่ได้ไลฟ์นะครับวันนี้เราหยุดไปเราหยุดไลฟ์นะครับผมเราไม่ได้ไลฟ์ผลไม้นะครับวันนี้ เราก็จะพักผ่อนนะครับแต่เราก็จะมาไลฟ์ให้ดู ตอนเย็นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดไฟไลฟ์ให้ชมเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ คุณยายก็ไม่ค่อยสบายเนาะ ตาเลยไม่ไลฟ์นะครับผม ตาเลยปิดไลฟ์นะครับน่าจะ1 วันหรือ2 วันก็รอดูยายอาการยายก่อนเนาะ ยายก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับผม เป็นไงลูกโอ้กินหญ้ารอ กินหญ้ารอเดี๋ยวคุณตาก็มีผลไม้ให้เหมือนเดิมไม่ได้ไลฟ์ก็มีผลไม้ไว้ให้นะ เดี๋ยวคุณตาก็มีโอ้โหดู ฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้สิ ล้างยังไงเนี่ยไม่นอนล้างยังไงนี่โอ้ย ล้างยังไงไม่สะอาดเลยคุณตาเนี่ย เนาะ พระเอกเรารูปหล่อด้วย ดูทำดูสิ ไปดูซิคุณยายก็ได้ทำอะไรกับข้าวเนี่ยวันนี้ไม่ได้ไลฟ์นี่คนป่วยทำอะไรกับข้าวเนาะ ไปดูคนป่วยดีกว่าไปดูคนป่วยทำกับข้าวก่อนนะครับผม มาดูสักข้าวก่อน นี่นะครับเข้าครัวเลย ครับผมโอ้คนป่วยทำไมทำกับข้าวอะไรเนาะคนป่วยดูคนป่วยทำกับข้าวสิ มีอะไรบ้างยาย
ต้มปลา
โอ้ยายว่าต้มปลา ไม่ป่วยแล้วขายเลยไหมเนี่ย รอให้หยุดนะนี่ยายนี่ ไหนปลา
นี่ไงปลาช่อนนะ
อ๋อต้มปลาช่อนอ๋อนี่มีปลาช่อนนะครับผมโอ้วันนี้ยายทำกับข้าวเมนูรสเด็ดเลย ทำปลาช่อนเนาะ แล้วนี่อะไรนี่
ไข่มดแดง
โอ้มีไข่มดแดงด้วยต้มปลาใส่ไข่มดแดง มีผักด้วยนะนี่ผักอะไรนี่ ผักชี
ชี
ลาว
จีนขี้เหล้า
ไทยขี้จีนอ๋อขี้จีนซีเหล้า สมกันเลย น้ำเดือดไปล่ะ
นี่ไง
เบิ้งเบิ้ง
เดือดแล้ว
โอ้แดงดูดิ โอ้คุณยาย ต้มแล้วนี่ น้ำปุ๊ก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 เลยอ้าวใส่เลย อะไรมันอร่อยก็หยุดวันหยุดซะแล้วทำกับข้าวให้กินอร่อยๆหน่อย คุณยาย ทำกับข้าวให้อร่อยๆเด้อ
นี่ไข่มดแดง
ไข่มดแดงไหนดูสิมาโชว์หน่อย อะไรหน้านี้มีไข่มดแดงด้วยนี่ โอ้ยไข่มดแดงน้อย
ไข่มดแดงหน่อย
โอ้ยไข่มดแดงหน่อยๆกลับไปเอามันเงาะมา โอ้ยายนี่ปลานี้คุณตาไปหามานะครับผม ฝนตกไปหาปลามาน้ำท่วม แต่ไข่มดแดงซื้อนะครับ <laughs> นี่ปลาได้ปลาช่อน เดือดหรือยังยาย
ยัง
วันนี้จะได้กินฝีมือคุณตาไปหาปลามาปลาช่อน ดูรกจังเลยครัวยายนี่ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนี่ โอ้ไข่มดแดง ที่มาเบิ่งรูปรอต่อ ทำให้อร่อยๆเด้อ นี่ครับ ครัวเราก็อยู่ข้างหลังเลยนะครับโอ้รูปหล่อของเรา อ้าว ทานต่อเลยทานต่อเลยลูกละ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ก็จะมีผลไม้ให้กินเหมือนเดิมนะลูกละ ดูลูกละเขาทำดูมาลูกละมา เว้ยมานี่ มีกองหญ้า เว้ยมานี่ มาชมรูปหล่อทอเลยอุ้ยดีกินบักนัดจะได้กินจะค่ำใหญ่ค่ำโตเทลูกหลา โอ้อ้วนดำปีเลยอ้วนดำปือเลยนะครับผม ครับผม ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นกลางคืนเราก็จะมาไลฟ์นะครับผมจะมาไลฟ์ให้แม่แม่ FC ชมนะครับผม คุณตาก็มีผลไม้ให้เหมือนเดิมนะถึงว่าจะไม่ได้ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับแต่ก็จะมีมา เอาผลไม้ให้น้องทานเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับ กด Subscribe กดติดตามช่องพลายถุงเงินของเราด้วยนะครับแม่แม่ FC นะครับ น้องถุงเงินสวัสดีครับก่อนโลกก่อนสวัสดีครับเรียสวัสดีครับเรียกว่าครับสวยสวย โอ้ยเบิงเบิงเฮ็ดอีหยังกันพูดดอกพูดละ กองบักใหญ่กินทั้งปากออกทั้งดากตัวนี้เขาว่า ครับผมขอบพระคุณนะครับ